สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ มีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ จากในภาพนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่บริเวณแหล่งน้ำใช่ไหมคะ มีทั้งกบทั้งเต่าทั้งปลาใช่ไหมคะ แล้วก็มีทั้งพืชน้ำที่อาศัยอยู่ในบริเวณแหล่งน้ำนี้ด้วยนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตหมายถึงอะไร กลุ่มสิ่งมีชีวิตหมายถึงสิ่งมีชีวิตตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป อาศัยอยู่ในที่เดียวกันในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ แหล่งที่อยู่อาศัยหมายถึงลักษณะบริเวณที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ก็อย่างเช่น ทะเล ขอนไม้ พื้นดิน สนามหญ้า ระบบนิเวศหมายถึง กลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่เดียวกันนะคะ มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่ในด้านต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ เป็นแหล่งหลบภัย เป็นแหล่งอาหาร จากแผนภาพนะคะทำให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่อาศัยในด้านต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยก็ยกตัวอย่างเช่น ป่าไม้ น้ำ ดินนะคะ เป็นแหล่งอาหาร สัตว์นะคะ จะแบ่งตามลักษณะการกินของเขานะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น สัตว์ที่กินพืช สัตว์ที่กินสัตว์นะคะ สัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์นะคะ เป็นแหล่งสืบพันธุ์ก็ยกตัวอย่างเช่นในน้ำนะคะ เป็นที่วางไข่ของปลาของสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ดินเป็นแหล่งวางไข่ก็อย่างเช่น มดต่างๆนะคะ จะวางไข่แล้วก็ทำรังอยู่ ในดินนะคะ เป็นแหล่งหลบภัยก็อย่างเช่นไส้เดือนจะหลบภัยในดิน สัตว์น้ำหลบภัยตามแนวปะการังนะคะ แล้วก็สัตว์หลบภัยในป่านะคะ ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ ถึงเรื่องความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ คำสั่งให้นักเรียนสำรวจสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมบริเวณบ้านของนักเรียนนะคะ ให้ทำลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ โดยให้นักเรียนสำรวจบริเวณบ้านนะคะว่ามีสิ่งไม่มีชีวิตอะไรบ้าง มีพืชอะไรบ้าง แล้วก็มีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ระบุสิ่งที่นักเรียนสำรวจนะคะ ลงในตารางนะคะ